สวยงาม
ตอนตอนกล่าวนโมหันหน้ามานี้
อ้าว ครับกล่าวคำ
กล่าวคำถวายหันหน้าไปนู้น
ครับผม
เอา
ครับ หลายๆท่านนะครับที่ไม่มี ผ้ากฐินวันนี้ ท่านจะได้บุญ ยิ่งใหญ่ในขณะที่พอกล่าวคำครับคุณพ่อคุณแม่ก็ตั้งอกตั้งใจกล่าวคำนะครับและในช่วงที่ ทางคณะเจ้าภาพก็ดีนะครับผู้เข้าร่วมพิธีไปประเคนเราก็น้อมจิตน้อมใจนะครับในเป็นเสมือนหนึ่งว่าเราเป็นผู้ได้ร่วมถวายเราอย่านั่งเฉยๆนะครับนะเขาเรียกว่าปัตตานุโมทนามัยบุญกุศลตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นแก่เราเหมือนกันครับครับขอเชิญทุกท่านครับเปล่งวาจาตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันดังๆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับขวาหันหันหน้าไปทางพระสงฆ์ครับ ครับว่าตามดังๆนะครับ อิมังมะยังพันเต สะปะริวารัง กะทินะ
กะทินะ
จีวรทุสสัง
จีวรทุสสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะทินะทุสสัง
กะทินะทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวาจา
ปฏิฆเหตวา
อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กะทินัง
กะทินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจา
นิพพานายะจา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอจงกราน
ขอจงกราน
ใช้กฐินด้วยผ้านี้
ผ้ากฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนาน
สาธุ สาธุ สาธุ
ด้านหน้าประเคนก่อนด้านหน้า ประเคนก่อน
ครับ
อ้าวแถวนี้ไป
ขอเชิญ
โยมโยมโยม
ทีละแถวนะครับขอเชิญทีละแถวต่อเลยนะครับต่อเลย
โยม
วันนี้ได้บุญได้กุศลกันพลาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะครับนะ
สวยงามมากเลยนะคะพิธีถวายผ้า กฐินที่วัดเขาปูนนะคะ
รอก่อนนะครับทีละ
เป็นแบบฉบับที่สวยงามมากค่ะ
โยมประเคนแล้วออกด้านด้านนู้นนะไม่ย้อนไม่ย้อน
ประเคนแล้ว ขยับมาข้างหน้าได้เลยนะครับ
นี่คือการวาง ทอดผ้ากฐินนะคะของวัดเขาปูน ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
สัมพุทธัสสะ
หลังจากที่ถวายผ้า
ผ้ากฐินทาน
กฐินนะคะ
กับทั้งผ้าอนิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของท่านประธาน มีพลตรีพรชัยอินทนู ผบท ททบสี่สิบสี่ และพลตรีวรรณชัยสุวรรณบูรณ์สมาชิกวุฒิสภา ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชุมพร คุณมนูญจันทร์สุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง และประกอบด้วยญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วน ไตรมาสในอาวาสนี้ และผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนักป่าป่า แล้วแลตกลง ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้จับเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้ภิกษุทั้งหลาย ยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อกระทำกฐินฐารกิจให้ถูกต้องตามพระพุทธพุทธานุญาต มีพระบรมพุทธาธิบายไว้ว่า ภิกษุรูปใด มีศีล สิตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น สมควรกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใด เห็นพร้อมใจกัน จงร่วมกันอนุโมทนา ขึ้นด้วยเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูสมุธนาธิวัฒน์อภินันโท ผู้มีสติปัญญาสามารถที่จะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องได้ตามพระบรมพุทธานุญาต ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้น อันในระในระหว่างท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรและไซ จงให้ศรัทธา สัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทินสาธุ
นายกธรรมนูญศรีนวลท่านรองนายกทั้งสองท่าน และก็สมาชิกอบตในท้องที่ตำบลบ้านนา ตลอดถึงอพปร อำนวยความสะดวกรักษา ความปลอดภัยจราจร ในกิจกรรมงานครั้งนี้เพราะฉะนั้นอามาต้องขอโมทนาบุญกุศลบุญใดเลิศบุญใดประเสริฐ กุศลใดที่ส่งท่านน้อมนำซึ่งปัญญาแห่งความ บริสุทธิ์ ในการสั่งสมบุญบารมี ในการสั่งสมคุณความดีทุกประการด้วยปัญญา เพราะนั้นขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีความสุข อุดมสุขอุดมอุดมทรัพย์อุดมธรรมอุดมปัญญาปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำรับพร ยะถา